เอ๊ะทำไมวันนี้มันโอ้โหลมเย็นไม่มีแดด เอ้าท่านผู้ชมสวัสดีครับอยู่กับช่องต้า BC ซีไม่รู้นะอยู่ทางนี้หรือทางนี้งง ตอนเนี้ยเออ คือ ตอนนี้นะครับบรรยากาศคือฝนมันจะลงเม็ดปล่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูอินทผลัมนะครับต้นอินทผลัมเป็นไงลูกอินทผลัมเป็นไงกินได้หรือเปล่า
เฮ้สวัสดีนะชนเหรอ
ก็คือนะครับ วันนี้พวกเราจะพาไปดูต้นอินทผลัมและลูกของมันนะครับ จะกินและอร่อยสักแค่ไหนเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ เจอนี่ครับทุกคน โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามีสมาชิก คนใหม่นะครับ
อืม
ที่ชื่อว่าชื่ออะไรครับ
ผมบัมบัมทศครับชื่อเล่นชื่อกล่องครับ
พูดดัง
วันนี้จะพานำสวนของคุณบัลลังก์นะครับแต่วันนี้คุณบัลลังก์ไม่อยู่บ้านผมก็เลยมาแนะนำสวนเอง ไปดูกันว่ามีอะไร
ไปครับสองสาม
ตรงนี้ครับคือต้น ผักเป้าที่ บ้านอีสานเขาเรียกกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรชิมไม่ดู
รสชาติเป็นไงครับ
เปรี้ยวนิดนึง
หวานไหมครับ
ที่ไม่มีความหวานสักนิดเลย
ต้นต่อไปคือต้นอะไรครับพาไปดูหน่อยครับ
เออต้นตอบ
ไปไปดูกันเลยครับ
ตรงนี้ครับคือต้นลำไยที่ เขาหามาขายกันเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือการถางที่เยอะแยะ ถางถางที่เยอะแยะ แล้วก็ยังเหลือลูกตรงนี้นะครับ ที่ผมยังเอื้อมไม่ถึง ร้อยผมโตกว่านี้ผมจะเอื้อมถึงแน่
ต้นต่อไปคือต้นอะไรครับพาท่านผู้ชมไปดูครับ
เออต้นนี้ครับคือต้นอินทผลัมที่มีเม็ดนะครับ
ไหนเด็ดท่านผู้ชมมาให้ดูลูกหนึ่งสิเอาลูกสีเหลืองนะ
ดูนะครับดู รู้สึกว่าตากล้องไม่สามารถเข้ามาได้นะผมเข้ามาคนเดียว
ตอนนี้นะครับฝนก็ตกไปที่เราเรียบร้อยแล้วตกไปปล่อยนะครับ ไหนกินให้ท่านผู้ชมดูสิ
นี่ครับนี่คืออินทผลัมที่ผมไม่รู้ว่าสุกไม่สุก
รสชาติเป็นไงครับ
ผมขอเออหยุดรายการ วันนี้เดี๋ยวไปพักต่อไปผมจะมาต่ายเพิ่มนะครับ แล้วก่อน ไปแล้ว นี่ครับคือเม็ดอินทผลัมเลย นี่นี่คือเม็ดอินทผลัมที่ผมเด็ดมาจากสวนคุณบัลลังก์ครับ แต่ตอนนี้ฝนมันตกผมไม่สามารถออกไปถ่ายข้างนอกได้ผมเลยต้องมาถ่ายข้างใน
และรสชาติเป็นไงครับลองชิมสิ
ยังไม่ได้ชิม
แล้วเราเดี๋ยวให้คุณกล้องนะครับ รสชาติหวานไหมครับ
อืม หวาน
สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง YouTube ช่องอะไรครับ
เอฟซีสั่งได้นี่ช่องหน้า BC ที่เขามาแนะนำนะครับ
ครับ รสชาติของอ่าข้าวเม่ากับอินทผลัมเป็นไงบ้างครับ และลำไย
อืมเล่มยายผมไม่ได้เดี๋ยวมาชิมครับ
แต่คุณน่าคุณน่าจะเคยกินใช่ไหมครับ
หวานรสชาติเดิมๆของลำไย
นี่นะครับก็คืออ่าเป็นเม็ดด้านในนะครับ ของอินทผลัมนะ ที่ค่อนข้างจะสามารถปลูกได้นะครับ แต่ต้องระมัดระวังกับเมล็ดของมันนะครับ เพราะว่าเมล็ดชนิดนี้จะปลูกขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ แล้วแต่คนที่กำลังจะปลูกนะครับ เดี๋ยวให้น้องกล้องเราชิมต่อเลยครับ
อ่า อันนี้ก็เริ่มกินแล้ว
นี่ครับ ให้ทุกคนหยิบเม็ดมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เม็ดหน้าตาของมัน ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ เม็ดมันก็จะออกมานะครับ ให้อ่าให้มันเป็นลูกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่สุกมันจะเป็นสีอะไรครับน้องกล้อง
เออผมก็ไม่แน่ชัดนะครับ ไปถามคุณบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้นะครับ
เอานะครับ ถ้ามันยังไม่สุกนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสีถ้าสุกเต็มที่ก็จะน่าจะเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้คือลูกที่กำลังพอดีใช่ไหม
ใช่ครับกำลังพอดี แล้วไปหาคุณนบกันเลยครับ เป็นลูกหลานของคุณบัลลังก์อีกคนหนึ่งครับแต่ผมไม่
ไปครับ นี่นะครับ คือหน้าตาของอินทผลัมที่ทำเป็นน้ำปั่นได้ด้วยนะครับ อันไหนสาม